ชัดเจนไหมเย็น เย็น มาดูดิ สวัสดีครับเช้าเช้าครับวันนี้ ใกล้จะถึงปีใหม่แล้ว <laughs> ทุกท่านเป็นไงบ้างครับ วันนี้มิ่งมาแต่เช้าเลยไม่รู้มา มาแต่เช้าหรือเปล่าไม่รู้ พี่ๆมาหมดแล้วอ่ะ สวัสดีด้วยบอกสวัสดีตบหัวลูก ตบหัวน้องด้วยครับ จำจำสวัสดีสวัสดีสวัสดีก็มือแตะข้างบนน่ะ ชัดไหมเย็น <laughs> อันนี้พี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยง พี่เลี้ยง หนูระวังลูกระวังไก่แม่เด้อปลาใหญ่เบิ่งก่อนค่อยพุ่น สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีผม ภาพชัดไหมครับ <laughs> รู้มานี่ มาครบแล้วบ่นี่ เพนเล่นเพนเล่นมา มาครบแล้วบ่
มาครบแล้วครับ
ครบแล้วครับน้อง อืม
แม่นบ่
เอาสีจันทร์เหรอ สีจันทร์ตื่นหรือยังเจ้าของช้าง <laughs> เจ้าของช้างก็รู้ยัง อืมครับ เพนเล่นเพนเล่นฝากซื้อเขาเริ่มเพื่อเลิศ เริ่มบ่เออมันรอเรื่องตั้งแต่ฟังมาแต่นั้นนะ อยู่อยู่รถครับ สวัสดีทุกท่านครับ ภาพเป็นไงครับบ้างครับ สื่อสารมาด้วยครับเพราะว่าสองสามวันที่ผ่านมา ภาพ มันเป็นยังไงบุ โอ้ดูดูแข็ง ตัวสำคัญมันเลยว่ะ เด็ดเด็ดเด็ด โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับผม <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อากาศเป็นไงบ้างครับ ตอนนี้เช้าๆหมู่บ้านช้าง อย่างร้อนเลยครับ อย่างร้อนเลย บอกตรง <laughs> ร้อนแต่เช้าเลย อ่า เจ๊ปีใหม่ สวัสดีครับ น้องมิ่งนี่อยู่กับคุณแม่ครับ อยู่นู่นครับผม วันนี้มาผูมา มาใส่กำไลช้างกับเขาหน่อยวันนี้ ก็อยู่ฝั่งนู้นครับ ได้เดินออกกำลังกาย ตอนนี้ พี่ทองคูณ เอ้ยพี่บุญชู สัญญาณภาพเป็นไงครับ สัญญาณภาพชัดเจนดีไหมครับ รายงานหน่อยครับผม พอดีว่าสองสามวันมานี้ ไม่รู้เป็นที่ น่าจะเป็นที่ Wi-Fi อะเนาะ ผมบอก วันนี้ต้องใช้เน็ตในตัว ในตัวกล้องครับ ตัวเครื่อง น่าจะโอเคอยู่นะครับเนาะ พอดูได้นะครับ อากาศดีมากครับ ขอบพระคุณครับเลยครับ สถานการณ์เป็นไงครับ จังหวัดที่อยู่ ยังสีเขียวหรือว่าสีแดงแล้ว ฮะ
ไม่เห็นเสียง
ไม่มี มีไหนล่ะ
เวลาเบิ่งอยู่เพียงแต่ไม่เห็นเสียง
เออไม่เห็นหรอก อันนี้มันธรรมดาใหม่ๆเนาะ
เปิดเดินไปที่ก็ได้
สถานการณ์เป็นไงครับ โควิด ได้ข่าวว่าล่าสุดนี่สุรินทร์มีไทม์ไลน์แล้ว สาวสุรินทร์มา มาจากระยองนะครับเนาะ จากไทม์ไลน์ล่าสุด ก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนครับ อันนี้ก็ฟังข่าวมาเนาะครับ อาจจะ ตามโซเชียลครับ ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ขอบพระคุณครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม ตอนนี้ แต่เช้านะครับ <laughs> อืม สวัสดีครับ <coughs> ยาวบ่นี่ฮอดพี่บ่ ฮอดอยู่บ่ อืม เดี๋ยวไปดูมิ่งครับมิ่ง ดูมิ่งดีกว่า อันนี้พี่ๆเขาอยู่ในคอกแล้ว ก็โตกันแล้ว <laughs>
เอาบ่นี่ นี่มีไป นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่ในขนุนนี่
เอ้าคนนี้น่าคุ้นๆครับใครน้อยเนาะ เสียงคุ้น สวัสดีครับสวัสดีครับผมหมูมา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> อันนี้อยู่ยาหลังมีใหม่นั่นนี่
ใช่ใช่
ครับผม สถานการณ์ทางนู้นเป็นไง
ก็ไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีปกติ
โอ้
ไม่ค่อยดีต้องวิ่งหนีมาก่อน
ครับ ดีแล้วครับดีแล้ว
มันเป็นหย่อมหย่อม มันเป็นหย่อม
เมืองตัวนี้เขาว่าล่าสุดที่สุรินทร์ครับ
นี่เหรอ
สุรินทร์แมน อยู่เฮงานระยองแล้วก็มาพัก
เห็นมามีสุรินทร์มาสองเที่ยแล้วมีมี
ใช่ ล่าสุดนี้นะ
ชัยภูมิก็มี
ตั้งแต่ตั้งแต่มาเลือกตั้งแล้วตั้งแต่มาเลือกตั้งไอ้นายกไหม
เขาคือบ่ได้ยินข่าว
แล้วทีนี้เขาเขารักษาตัวทีนี้ตรวจเจอ ตรวจเจอนะ กักตัวแล้วก็ตรวจเจอไงครับก็มาจากจังหวัดที่เสี่ยง
อืม
ครับ ผู้ใดอยู่ในเขตที่ว่าติดก็ไม่มามาไม่ได้ครับ ครับ สมุทรสาครเนี่ยไม่ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลย <laughs> ครับผมทั้งจังหวัดเลยห้ามออกจากจังหวัด แต่คนก่อนหน้านี้ล่ะ <laughs> ประเทศไทยครับ เอาครับภาวนาให้มันหน่อยๆเนาะ แบ่งแบ่งกันไป <laughs> แบ่งแบ่งกันไปใช่ไหมมันจะได้อ่อนๆลง ครับก็คุยกันตาม เป็นห่วงเรื่อง โรคร้ายครับตัวนี้ โอ้ สวัสดีครับมิ่งครับสวัสดีมิ่ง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  สวัสดี เอฟ ซี แล้ว ห้องชัดดีนะครับ อุ้ยกำลังปล่อยเลยกำลังก๊อกแตกเลย ให้ดูให้ดูมิ่งกินนมครับ หน้าตาฟินไหม โอ้ฟินครับฟิน <laughs> ชัดดีไหมครับ มาละมาละมาละ เอาสวัสดีก่อนเร็วสวัสดีก่อน สวัสดี สวัสดีครับครับก่อนครับก่อนครับครับก่อน ครับก่อนเร็วครับครับ ครับครับ <laughs> เฮ้ยยกโชว์ครับไอ้ยะไอ้ยะ พี่ดีไปไหนล่ะพี่ดีไม่เลี้ยงอ่ะ สวัสดีทุกท่านครับ จานแม่เป็นไงบ้างครับ หนาวมากไหมครับผม อุทางสุรินทร์ร้อนมากเลยครับผมตอนนี้คุณแม่ อืม รักษาสุขภาพด้วยครับผมเสื้อผ้าหนาๆครับคุณแม่ครับ หายหายปวดยังอาจารย์แม่ครับ น้องมิ่งน้องมิ่งหยอกวันนั้นเป็นไงบ้างหายปวดหรือยัง <laughs> ขอโทษแทนน้องด้วยหยอกแรงมากไปหน่อย นะครับ ก็เมื่อกี้ปล่อยให้น้องวิ่งเล่นไปแล้วนะครับ ก็ ก็เลยมา ผูกให้กับพี่ๆเขา เริ่มจะชินแล้วแหละเริ่มจะไม่ร้องเริ่มจะ อ่า เริ่มจะ กล้านอนครับ อ่าตอนนี้คุณตาเอา ใบไผ่มาให้ลองเคี้ยวดูครับ <laughs> ดูดูดู ทดสอบฟันครับทดสอบฟัน ครับผมก็ รักษาเนื้อรักษาตัวครับกทมครับผมไปไหนก็อย่าลืมครับติดตัวไปด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นกิจวัตรของเราไปแล้ว การใช้ชีวิตปกติแบบใหม่ครับ
เดี๋ยว
<laughs> ชัดไหม
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวเราจะมาใส่ผ้าพันคอคู่มาพี่เดียมพี่เดียมมาใส่ก่อน
ศูนย์ก่อนสวัสดีข้าก่อนให้น้องให้น้องสวัสดีก่อนลูก ให้น้องสวัสดีก่อนเออ
มี
ดิมมาใส่คู่มิ่งมา
มีมีมันมีมันเสียวไปเดี๋ยวปอกเปลือกก่อน
สวัสดีสวัสดีเร็ว
เอา เอาพี่ดิมใส่ก่อนพี่ดิม ย้อนย้อนไป เอาลงตำตำ
เออ
มามาพี่ดิมมาใส่นี่ก่อนมา
<laughs> อันนี้พี่เลี้ยง
ดิม
อนาคตจะเป็นควานหญิงครับ เดี๋ยวสักสิบ โตสักหน่อยก็จะให้เลี้ยงมิ่งแล้ว
ไงถามข้อ
<laughs> อันนี้อันนี้
นี่ เดี๋ยว
สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านครับ
อะไรคะ จ้า
มีอยู่สองหมื่นนี่ละสองหมื่นคะแนนนี่ละ
ค่ะคุณแม่
<laughs> หนู น้องดีมมันอยู่อยู่ใกล้น้องลูก มาลูกมา
เห็นไหมเดี๋ยวเราจะใส่
<laughs> ทำอะไรอีกนะ
ผ้าพันคอคู่
สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
โอ้โหเหยียบ
ทำไมทำไมน้ำปล่อยมิ่งนี่มิ่งจะมาหาแม่บ่นี่
เหยียบตีนแต่ว่าบาเจ็บมันเหยียบบาเจ็บ
ฮะ
ไปบะมี่
เจ้าหน้าที่คอสตูมครับแต่งตัวลูกชายแล้วอันนี้เป็น ลายธงชาติเลย <laughs>
พอแล้วค่ะ
ธงชาติอเมริกา
พอแล้วค่ะ
ครับ
ย อาชึบอาชึบ
ม ใครขออาหารแน่
คู่คู่ชุดคู่ดูนี่คู่คู่เอ๊
พอแล้วค่ะคุณแม่
พอแล้วค่ะคุณแม่ พอละพอละมั้งคะคุณแม่
มีเย็น อาจารย์แม่บอกคิดถึงทุกคนเลย
ค่ะ
มีเย็นมีเย็น
สวัสดีค่ะ
โอเคครับ เอามาให้แม่เขาหน่อยเร็ว
ผมไม่
ดิมดิมมาฝั่งนี้ลูก
เอาของ
<laughs> ดูครับเริ่มชินแล้วครับ เอาอะไรมาให้ผมผมใส่ได้หมดตอนนี้มิ่งบอก ขอให้ผมได้กิน สวัสดีเย็นบอกสวัสดีด้วย
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณลูก
สูงสูง
จำจำอืม
อื ม
อุ้ย
โอ้
น้ำลายแตกเลย
อันบอกงานไหนมันนั่นแหละ
สวัสดีครับ
ที่ที่กทมรักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะครับ
อายะสูบาย
ครับรักษาเนื้อตัวเองด้วยครับผมเพราะว่าตอนนี้ ไม่ว่าที่ไหนครับ อันตรายหมดครับ ตัวนี้ อ่า เสี่ยงทั่วประเทศครับตัวนี้ ยิ่งใกล้ปีใหม่ยิ่งเดินทางมาด้วยครับ
โอ้โอ้มีมี มือเปื้อนอีกแล้ว
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเปื้อนล้างออกได้ลูก คือเท่เถอะวะ
เอาไปไปก่อนน้อง
คือจะป้อนคุณแม่
อันลูกบ้านคุณแม่ล่ะอ้าวมิ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่นาที่อยู่กระทุ่มแบนนะครับ ก็รักษาเนื้อรักษาตัวด้วยครับ อ่า เอฟ ซี ที่อยู่ติดอ่า สมุทรสาครนะครับ ก็ ไม่ว่าที่ไหนครับ ก็รักษาเนื้อรักษาตัว
พอแล้วเด้อคุณแม่
ออกข้างนอกอย่าลืมพก
ของคุณลูกหมด
หน้ากากนะครับ จากที่เคยพกร่มหน้าฝนนี้พกร่มด้วยหน้ากากด้วยต่อไปเนี่ย
ค่ะคุณแม่
ตอนนี้เริ่มจะเยอะขึ้นแล้ว ตอนช่วงที่อากาศหนาวมากนี่โอ้โหครับ
ค่ะขอบคุณแม่
ดูดูครับดูแต่แกงโอ้เยอะเลยครับ
มันเกี่ยว
สวัสดีครับ มาไม่ทันครับวันนี้ปล่อยไปครั้งหนึ่งแล้วเมื่อกี้วิ่งไม่ได้วิ่งครับ <laughs> เอาตีขาตีขาให้หน่อยดิตีขาค่อยๆเด้อเอามือตีน่ะตีตูดก็ได้ <laughs> เออตีแล้วครับพี่เลี้ยงตีแล้วนะครับพี่เลี้ยง <laughs> พี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงตี
หนูดีมันอย่ายื่นให้ใกล้ลูกอย่ายื่นให้ให้ให้ตึงโซ่อะลูก
ครับก่อนสวัสดีครับก่อน
เออ <laughs> ไม่ไม่ไม่อย่ามาอยู่กับผมนะมันเนี่ย <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับที่ ให้ความรักความเมตตามิ่งครับผมขอบคุณครับ
กินมา บ่มักมันบ่มักมัน
มัน นี่ของชอบนี่
ตอนนี้ หกเดือนเท่าไหร่มิกี่วันแล้วนี่ หกเดือนอีกสิบกว่าวันเนาะ หกเดือนอีกสิบวันพอดีครับวันนี้ มาเสียงหน่อยดิคุณนายเสียงดังเลยครับ ไม่เช้าอะไรครับพี่ๆมาแต่เช้ากว่าครับวันนี้ ก็พ่อเลินบอกว่าใครมาโรงเรียนก่อนได้รางวัลก่อนก็เลยไม่ทันก็เลย อ่าคุณตาพาเดินออกกำลังกายครับก็เลยมา ก็เดินออกอ้อมเหมือนที่เคยเดินแหละครับตอนแม่หางดีตอน ยังท้องอยู่เนาะ แต่มิ่งคงจะชินแหละเดินเดินบ่อยตอนท้องอ่ะ <laughs> โอ้ นะครับ
สีดำ ตกมันบอก
สวัสดีครับสวัสดีครับผม เป็นมาเป็นไงบ้างครับสถานการณ์ที่อยู่แถวบ้านครับ ก็รักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะครับ
น่ะ
เดินทางไปไหนมาไหนก็อย่าลืมพกแมสติดตัวนะครับ เพราะเป็นกิจวัตรประจำวันของเราไปแล้วครับผม เป็นห่วงทุกท่านครับมิ่งบอกเป็นห่วงทุกคนครับ
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
ครับ ใส่หัวกันดิ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ใส่หัวก่อน
<laughs> เอาหัวกันใส่หัวกัน
อ่ะเจ้าเดี๋ยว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 
อ่าลองดิลองดิทำได้ไหม
อ่ะใส่หัวกันใส่หัวกันใส่หัวกันต้องทำอะไรอ่ะจัดจัดอ่ะจัดจัดใส่หัวใส่หัวใส่หัวอ่ะใส่หัว
เจ้าเจ้าเห็นมันเบิ่งน้ำไม่หวา
ส้นมี
เอาพี่ดิมพาน้องเต้นเร็วเร็ว อ่ะร้องเพลงช้างร้องเพลงช้าง ร้องเพลงช้างเร็ว
ช้างช้างช้าง
อู้
เออ
น้องเคยเห็นช้างหรือเป
เต็มหน้าเลย
เ
ล่า
<laughs>
ออ
ช้างมันจะตัวไม่เบา
พาน้องเต้นด้วยว่ะใส่หัวด้วยใส่หัวด้วย
เอาของให้คุณแม่ก่อน
เอาให้คุณแม่ก่อน
อ่ะดูฟันอ่ะยกดูฟันดิมีฟันไหม ดูฟันหน่อยดูฟันหน่อยเอ้ยมีฟันไหม เนี่ยเจอลูกพี่เอ้ยขอแน่ขอแน่ดิ
โอ้ยให้จังไดเขามากินดอกมิง
กินอยู่น้องกินอยู่ไม่กินเห็นไหมนะสับปะรด หอมจะตายลูกอุ้ยเนาะ อืม
โอ้ยทำไร
วันนี้คุณแม่น้องดาวก็เดินทางมาจากที่ทำงานครับ ก็
กินเดียว อาคุณแม่
เอาคุณแม่
มาแล้ว
คุณแม่น้ำลายแตกซาแตกตายเลย
นี่มีแต่เช้าครับวันนี้ดูดูครับความน่ารักของ
มาแล้วมีนะ มีนะตนามี
มาที่นี่ที่เดียวได้ชมหลายเชือกเลยครับ
ไม่ล้างใส่ไม่ล้างใส่เลย
มาชมได้ครับ อยู่บ้านดาวมงคลครับผม เฮ้ยมีมีหลุดแล้วหลุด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 เอ๊ะ มัดยังไงนี่โอ้ยมัดไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับมิ่ง เย็นเย็น นี่ดิจะเล่นกับมันหน่อย โอ้มะพร้าวเหรอ อุ้ย อุ้ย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 ไม่ไหนนี่
เอามาจากตู้เย็น
<laughs> ได้ลูกเดียวเหรอ
มีอีกข้างบนน่ะ
อืมแม่ไม้มิ่งกินเลย อาจจะคนกินหรือ
เดี๋ยวชิมก่อน
เอาชิมก่อนได้ไหมโอ้สุดยอดเลยครับ
อ๋อให้คนกินน้ำเนี่ยสร้างค่อยกินเนี่ย
อืม เมื่อวานเห็นมาจอดแป๊บเดียวครับหมดเลย พอดาวไม่ดาว เหมาหมด อร่อยไหมเร็วลูกหิวแล้ว นี่แหละของแท้เลยเนี่ยมิ่งบอกของโปรดของโปรดมิ่งเลย เดี๋ยวเราจะให้น้องกินลูกเร็ว
โอ้ย น้องจะกินน้ำโอ้ย
แปลกๆที่
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านครับ มิ่งสวัสดีครับก่อน ทำเร็วสูงก่อนสูงครับก่อนเร็ว ยัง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 อ่ะสูงก่อน
มันเหีย
ครับก่อนเร็วครับครับเร็วครับครับครับผม สุดยอดเลยครับ ครับก่อนครับเร็ว ครับก่อนเร็วครับก่อนครับก่อน <laughs>
ไปเอาหลอดมา
เดี๋ยวเร็ว อย่าป้อนที่
โอ้โหเฮียจ้อย
ป้อนที่หน่อยนะลูกเด้อ ให้น้องให้น้องยกสูงก่อน ให้น้องวายก่อนสวัสดีครับก่อน
ยกสูง
ครับก่อน
ครับ
ครับก่อนครับ ครับจาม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 ตกเขาเลย อย่างนี้ชิม
อร่อย
<laughs> คนก็กิน <laughs> มีอ่ะมีเอา มี อ่ะสูงก่อนครับก่อน เออแซ่บแซ่บ
เจ็บ
วิ่งมาอร่อยมากเลย
คนก็กินเนี่ย
เอาสูงกันดิดิให้ให้น้องหวัดดีด้วย ให้น้องหวัดดีด้วยฝึกน้องด้วยลูก ถือดี โอ้ยเปื้อนหมดเลย <laughs> มิ่งบอกเศร้าอยากกินแล้ว เดี๋ยวครับก่อน
ติดใจ มิ่งติดใจ
ก็ดีเอาออกไปเลยมั้ย นี่เลยนี่ มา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  พิมพ์ ถุง ถุง อืม
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมานะ เอาอย่าง
อ่ะสูงก่อนดีมาเร็ว เอามาให้น้องกินเลย สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
มิ่งเหลือให้ พี่กินด้วยนะ
<laughs> อ่ะสูงก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนไม่สวัสดีครับเลย ให้น้องสวัสดีก่อนลูกให้น้องสวัสดีก่อนค่อยเอาให้น้องกินสวัสดีครับก่อน เอามาแตะตรงหัวน้องวะ อืมเราก็ค่อยๆไปค่อยๆไปนะครับเนาะ อืมแต่จะครึ่งหนึ่งของพี่ดาวก็ยังดีแล้วมิ่งบอก เออ ไอ้ยะ <laughs> วันนี้ไม่รู้จะได้วันนี้ วันนี้พ่อเสือได้เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวไปหากินก๋วยเตี๋ยวฟรีก่อน <laughs> เอฟ ซี ท่านใดก็ มาได้นะครับถ้ามาบ้านช้างก๋วยเตี๋ยวต้มยำช้างครับ ชื่อร้าน มี พี่บัวบานแล้วก็พี่ชื่นใจก็แม่ไพ แม่ไพบูลย์ก็อยู่นั่นแหละครับ สามเชือก อ่าสูงก่อนสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนเออ
ด้วยกินน้ำน้ำมิ่ง
<laughs> เออ
อืม โอ้ใจเย็น
เนี่ยอู้ท่าทางอร่อยครับ ดูดูดูฟันมิ่งไอ้ลูกขึ้นสูง สูงสูง โอ้เห็นไหม <laughs> ให้ดูใกล้ครับแบบใกล้เลยอ่ะสูงก่อน สูงอ่ะ สูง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 ไม่เห็นเลยครับไม่เห็นเลย
ด้วยกินน้ำตะมิง
<laughs> คนก็ย้านบ่ได้กินเนาะโอ้
ดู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 
มันมีอีกอยู่ลูกในตู้เย็นอยู่บ้าน
สัญญาณภาพชัดเจนไหมครับ สัญญาณภาพชัดเจนไหมครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวไงเดี๋ยว เดี๋ยวพวก ลองลองหยุด stop แล้วลองไลฟ์ใหม่ดูครับผม
ไว้มาพี่